สวัสดีและกาทักทายเด้อนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหล่อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เป็นโอกาสดีครับมื้อนี้ ได้มาพอรถขุดอีกค่ายหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งค่ายที่คุ้นหูกันอยู่นะครับพี่น้องทางด้านคาโต้นะครับ เอช ดี แปดสองศูนย์นะครับ เห็นพื้นตะไลมือแล้วล่ะนะครับว่ามีเวลามาถ่ายจักเทียนะครับพี่น้องครับเห็นตางานนะครับ <laughs> วันนี้รับหน้าที่ตักดินใส่ดำสิบล้อนะครับกำลังตักใส่ฟูโซ่ สองสี่ศูนย์นะครับ คันนี้ประจำการอยู่ที่หน้าอ่างนะครับ อ่างไหนตีนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่นะครับอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ <laughs> แต่ต่อดากออกพร้อม <laughs> โอ้ คนขับยังไม่รุ่นนะครับ โอ้แท็กเตอร์เขากับธรรมดานี่ครับ แคทเทอร์พิล่านะครับ ดี หก จี สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวแอร์ เย็นสบายนะครับ คาโต้คาโต้ เอช ดี แปดสองศูนย์นะครับ อีกฝากฝั่งหนึ่งเป็นโกเบโก้ เอ เค สองร้อย Super X นะครับ ราคา Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ อีกข้างหนึ่งเห็นแต่หัวนะครับพี่น้องครับ <laughs> ขนาดกับตักดินสี่สิบล้อคือกันนะครับ ที่เด็ดก็คือคาโต้นะครับ คาโต้คาโต้นะครับ ส่วนเครื่องหรือว่าตัวปั๊มต่างๆนะครับพี่น้อง คือเก่านะครับว่ามีข้อมูลนะครับพี่น้อง <laughs> เบื้องการทำงานนี่แหละนะครับ ค่าตัวนี่เรื่องเด่นๆนะครับ ก่อนสีดังก็เป็นไมโครอยู่นี่เป็นรถเคนนะครับพี่น้องครับ คาโต้นี่ขึ้นชื่อเรื่องรถเคนนะครับ รถเคนนี่โอ้คนสลายนะครับสำหรับคาโต้นะครับพี่น้องครับ ส่วนรถขุดนี่หาชมยากนะครับในเขตนี้นะครับพี่น้อง ในใส่งานการหลอกอ่างเก็บน้ำสัมปทานหนองช้างใหญ่นะครับในโครงการ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่นี่ คาดการณ์ว่าที่มีคันเดียวนะครับ <laughs> ตัวเหลืองแต่บุ้งกีแดงนะครับ คาโต้นี่สีดังไปทางด้านรถเคนนะครับพี่น้องครับ รถเคนนี่เพื่อนละที่หนึ่งนะครับ คนใส่หลายเยอะนะครับรถเคนคาโต้นะครับ รถขุดนี่มีประปรายนะครับว่าหลายนะครับพี่น้อง โอ้รถกระสันจรไปมาหลายคันครับ ทายหิมทางเนาะนะครับพี่น้องครับขอประทานอภัยในความบ่ สะดวกหูสะดวกตานะครับ ถ่ายริมถนนนะครับ รถกับผ่านไปผ่านมากะ หลายอยู่นะครับ มาดูคันต่อไปครับเป็นสิบล้ออีกหนึ่งคันนะครับเป็นฮีโน่เมกาซีห้าร้อยนะครับ คันนี้น่าจะเป็นสามสี่สี่อีกหนึ่งคันนะครับ กำลังทำการถอยเข้ามาใส่ดินครับ คาโต้คันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ของทางด้านค่ายนะครับล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทางด้านค่ายคาโต้นะครับ เค เอ ที โอ คาโต้นะครับ รถตัวเหลืองหัวเก๋งดำครับ หลักกาบุงกี้แดงนะครับพี่น้อง มีสามสีนะครับสีโทนๆเลยนะครับ เก๋งดำตัวเหลืองนะครับหลักกาบุงกี้แดง นี่คือเอกลักษณ์ของคาโต้นะครับ ส่วนทางด้านนี้มีแต่สิบล้อล้วนๆนะครับพี่น้องครับหลายคันอยู่นี่ครับ มีทั้งฮีโน่แล้วก็ มิซูนะครับแล้วก็ ไอ้หลงไอ้หลงนี่ยืนหนึ่งครับ โอ้ ไงเหลือเกินโอ้แผนกฝนใบมีดก็มีครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้แผนกฝนใบมีดครับ คูโบต้าสามสี่นะครับ มาเบิ่งการทำงานครับ อ่าให้สัญญาณแล้วครับ สำหรับเจ้าฮีโน่เมกาสี่ห้าร้อยนะครับ สิบล้อ มาอีกหนึ่งคันแล้วครับกับเจ้ามิซูฟูโซนะครับ คันนี้เป็นหัวปลาดุกครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเครื่องสองสี่ศูนย์นะครับถ้าจำไม่ผิดเด้อนะครับพี่น้องครับ กำลังทำการถอยมาใส่ดินนะครับกับเจ้าคาโต้นะครับ สิบล้อกับหลายทีมงานนะครับ หลายทีมงานหลายคันนะครับพี่น้องครับว่าสามารถที่ไทยให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดทุกทีมงานเด้อนะครับขอประทานอภัยหลายๆนะครับพี่น้อง มันหลาย ทีมงานจริงๆนะครับเยอะมากนะครับ สลามิสู้สองสี่ศูนย์คันนี้เฮายังใหม่ๆอยู่นะครับพี่น้องครับโอ้ยังอ่องต้องอยู่นะครับ สงสัยออกมาใช้งานนี้โดยเฉพาะนะครับพี่น้อง บันไทยค่าตัวห่ออยากเปื่อนขี้ตมแน่เล็กหน่อยนะครับ อืมเป็นอย่างเรามาเรื่องเครื่องข้างมาบัดนี้ โอ้ยมาอีกแล้วครับพี่น้องครับทีมงานฝนใบมีดครับ การเก็บก้อนดินนะครับ เก็บก้อนดินที่ติดทางอยู่นะครับพี่น้องครับ ถือโอกาสฝนใบมีดไปได้ตัวนะครับ <laughs> โอ้โอ้นุ่งของมันกันไปครับ อ่าไปแล้วครับพี่น้องครับให้สัญญาณเรียบร้อยนะครับออกตัวไปแล้วนะครับสำหรับ ฟูโซสองสี่ศูนย์นะครับ อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสักก่อนเนาะนะครับพี่น้องครับ อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับพี่น้องครับไปสู่การสู่งานต่อก่อนนะครับ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับพี่น้องครับเฮ็ดงานคือกันนะครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนเด้อนะครับลากันไปด้วยกับเจ้า KATO นะครับ HD แปดสองศูนย์นะครับ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับอำนาจเจริญ หกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube นะครับ กดไลค์ให้นำแน่กดแชร์ให้นำพร้อมนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ